วิธีห่อของขวัญปีใหม่ของขวัญวันเกิด ของขวัญเนื่องในโอกาสต่างๆ ง่ายๆนะคะ ดึงมุมด้านบนลงมาติดเทปใสให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วดึงมุมด้านล่าง ติดเทปใสแปะไว้ยึดไว้ค่ะ จากนั้นก็ดึงมุมอีกข้างมาโดยตรงด้านข้างนะคะ เราก็พับๆให้มันเข้ารูปกับทรงของอ่าตรงมุมของกล่องนะคะ แล้วก็ใช้เทปใสค่ะ แปะยึดไว้แบบนี้นะคะ อีกด้านก็เหมือนกันเลยค่ะ พับด้านข้างค่ะ แล้วแปะเทปใสยึดติดนะคะ จากนั้นพับด้านบนลงมาค่ะ แล้วยึดให้เรียบร้อยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆซองจดหมายค่ะ พับลงมานะคะ สามารถนำเทปใสมาแปะหรือว่านำสติกเกอร์สวยๆมาแปะได้นะคะ นี่ก็เรียบร้อยสวยงามง่ายมากเลย